ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus พริกไทยตราไร่ทิพย์
ประวัติความเป็นมาของครอบครัวของพี่มนต์เนี่ยคือลูกลิเก พี่จะพาหนูไปไหว้พ่อแก่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะบนบ้านเนี่ยมีประวัติความเป็นมาเยอะ นอกจากพ่อแก่แล้วก็คือบ้านหลังนี้คืออายุยาวนานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพาไปเลยดีกว่าค่ะตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
บ้านหลังนี้แหละค่ะที่ใช้ฝึกซ้อมคณะลิเกมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่ารวมๆแล้วเกือบ3ชั่วอายุคนโน่นแน่บนบ้านจะมีของขลังของดีอะไรบ้างตามเจ๊บุ๊กไปดูเลย
สองท่านเนี่ยก็จะคือพ่อแก่เทพนิมิตพ่อแก่พรหมนิมิตซึ่งพ่อแก่สององค์นี้จะไปกับเราตลอดเวลาเราไปออกทำการแสดงสับนี่ก็คือระนาดขึ้นปุ๊บต้องตบแป้งเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไล่พ่อแก่
ค่ะ ค่ะ หนูรู้แล้วโอ้ขนหนูลุกเลยก็คือเหมือนเราจะออกหน้าเวทีหน้าม่านให้เขาให้ผิวเนื้อกันเราจะเป็นสีทองใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงลิ่เกนี่ถ้ามีแม่ยกนับของพวงมาลัยนี่ก็คือยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกันใช่ไหมฮะว่า
ใช ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะขึ้นเราจะตบแป้งแต่ละครั้งเราจะมีการสวดก่อน
ใช่เราก็ต้องท่องในคาถาที่เรามีตามที่เราได้มาปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าตามปกติลิเกคณะเราละออแก้วลูกวิทยาเนี่ยจะไม่ได้ทำการแสดงแล้วแต่ปู่ย่าตายายก็สอนให้เราบูชาท่านทุกวันก่อนจะทานอาหารเช้าเนี่ยมันจะต้องสั่งกับข้าวมาหนึ่งอย่างถวายพ่อแก่พอประมาณสัก5นาทีแล้วเราก็ลามาทานเองคนรอบข้างเห็นก็จะงงว่าเอ๊ะคนนี้เลี้ยงกุมารเลี้ยงนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเด็กๆคืออายบ้างแต่พอผ่านจุดนั้นมาก็คือไม่อายแล้วรู้สึกว่าเหมือนท่านเป็นครอบครัวคือไปไหนไปด้วยกันตายายสอนว่าอาหารของพ่อแก่เนี่ยเป็นยาเป็นสิ่งนำโชคเป็นอะไรที่จะปกป้องคุ้มครองเรามนก็ทำมาตั้งแต่จำความได้ที่เขาสอนก็ทำมาตรงทุกวันค่ะ
เออ อืม อ่ะเนี่ยงั้นบุโกะขออนุญาตไปไหว้เลยนะครับพี่นะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอเรียบร้อยแล้วขอหลายเรื่องด้วยแต่ก็จะเป็นเรื่องราวที่พี่มนต์บอกเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องมหาเสน่ห์
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าพี่พูดปุ๊บมันตรงกับเรามันตรงกับคนที่ทำงานในวงการบันเทิง
ตายายเล่าว่าก่อนที่พ่อแก่จะมาอยู่กับเราเนี่ยแม่ใหญ่
โอ้โห
ฝันว่า
ทวดอะเนาะ
ใช่มีคนนั่งเรือมาแล้วก็อุ้มพ่อแก่มาเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีของจะมาให้
อืม
แล้วเสร็จแล้วยายก็ตื่นมาเช้ามามีคนเหมือนแขกเหมือนพราหมณ์เนี่ยค่ะ ถือมาแล้วก็เหมือนมาปล่อยเช่าก็รับไว้แล้วเพราะมันตรงกับที่แม่ใหญ่อะ
ในฝัน
ฝันแล้วพ่อแก่ก็ทำจากหนังเสือเป็นหนังเสือจริงๆค่ะ ค่ะแล้วก็ นับแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ไปงานลิเกด้วยกันตลอดลิเกโบราณเนาะด้วยรถลาการเดินทางเนี่ยฝนตกเนี่ยเดี๋ยวเพราะเป็นหนังสัตว์นะคะมันจะมีปฏิกิริยาก็เลยใช้องค์เล็กเป็นพรหมนิมิตเป็นตัวแทนแรกๆก็จะเป็นองค์ใหญ่แล้วออกมาคู่กันสุดท้ายก็จะเหลือพ่อแก่พรหมนิมิตซึ่งไปทำการแสดงด้วยองค์เทพนิมิตเนี่ยคือท่านก็อยู่บ้าน
อาจจะลำบาก ตัวแทน
พี่มนเล่าให้ฟังอีกว่านอกจากนับถือพ่อแก่แล้วเนี่ยยังมีของรักของหวงตั้งแต่สมัยแสดงลิเกเก็บเอาไว้อีกค่ะคุณเรียกว่าอันนี้หวงสุดๆ
หอกสัตโลหะซึ่งตรงนี้เวลาลุงลำพายชุมพล
เออ
มันจะมีฉากลิเกที่ต้องขี่ม้าแล้วก็ลำเนี่ย บางที่ที่เขาไม่มีหอกสัตโลหะเนี่ยเขาก็จะใช้มีดเล็กควงแต่ของคณะมนเนี่ยใช้หอก
ค่ะ โอ
สมัย้ก่อนนะคะพระเอกนางเอกเปลี่ยนไม่ได้
ต้องเป็นคู่เดิม
เจ้าภาพหาต้องบอกพระเอกไพศาลนางเอกชะอุ้ม
อืม
ต้องระบุเท่านั้นถ้าเกิดพระเอกนางเอกคู่นี้ไม่ไปไม่ต้องไป
อ๋อเหรอ
ไม่หาสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือแบบความหนาแน่นของ
อ๋อ
FC เนี่ยคือ
แน่นเลย
นั่นเลย นี่คือปู่กับย่าเนี่ยรุ่นเดอะเลยคือเป็นตัวก่อตั้งลิเกคณะละออแก้วแล้วก็สืบสายมาเป็นตาอาจเพราะครูอาจ
ค่ะ อ่า
ครูลิเกเนี่ยเขาจะเรียกครูอาจครูอาจครูสมก็คือเป็นตายายของมนแล้วก็คือสอนมนมาตั้งแต่
ครูอาจ ค่ะ ค่ะ
มนจำความได้มนก็เล่นหัดเล่นเป็นเรื่องๆแล้วค่ะและที่เนี่ยก็เป็นที่ที่สำหรับหัดฝึกหัดลิเก
อ๋อ ข้างบนนี้ด้วย
นางผู้หญิงจะนอนข้างล่างก็จะเป็นผู้ชาย
อ๋อ
นอนเพราะเวลาฝึกอะมันไม่ได้ฝึกเสร็จแล้วกลับบ้านมีห่วงเวลาก็ฝึกช่วงไม่ฝึกเช้ามาก็ต้องน้ำซาวข้าวค่ะต้มสุกอุ่นๆแล้วก็ดัดมือกันเช้ามาทุกคนก็มานั่งดัดมือพอสายหน่อยกินข้าวเสร็จก็ฝึกกันฝึกร้องแล้วพอตกเย็นก็ฝึกรำฝึกเป็นเรื่อง
ดัดมือ อ๋อเหรอจริงๆก็เหมือนกับ academy ทั่วไปเนาะ
คล้ายๆเลยค่ะเหมือนเข้าบ้าน
เหมือนกับเราจะมาเดบิวต์เหมือนเราจะมาเดบิวต์เป็นศิลปินนะก็เห่มือนกันนะเนาะใช่ไหมฮะเออ
ใช ใช่เหมือนกันสมัยก่อนเหมือนกันแล้วสมัยก่อนนะไม่ได้หานางเอกพระเอกจากคณะอื่น
อืม
ก็จะเป็นคณะของเรามันเป็นตัวพระตัวนางของเราที่ฝึกขึ้นมาเอง
คุณผู้ชมท่านไหนอยากแวะไปกินอาหารป่าแซ่บๆสัมผัสวิถีชีวิตบ้านๆริมคลองก็ไปได้เลยค่ะเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มโน่นละค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มนต์มากๆที่ให้มาบุกบ้านลิเกอาหารป่าแอนด์โฮมสเตย์ขอบพระคุณนะคะอย่าลืมนะถ้าเกิดใครผ่านมาแถวอยุธยาสามารถแวะเข้ามาได้เลยที่นี่เขามีโฮมสเตย์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืนละ
600 บาทค่ะ
มีอาหารเช้าด้วย
มีค่ะมีพระมาบิณฑบาตในโฮมสเตย์ด้วยค่ะ
คือพระเดินบิณฑบาตในโฮมสเตย์เลยโอ้โหดีมากอาหารเช้า
ใช่
signature ก็คือ
ปลากระดีรำวง
ปลากระดี่ลำวง
มะละกอผัดไข่
จัดเต็มทุกเช้า
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเราจะสรรหาเรื่องราวอาหารนะคะพร้อมกับเรื่องราวความเลิศในทุกๆสัปดาห์นะคะเสาร์หน้ากลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการตลาดสดพระราม 4ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 4:15 น.วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เรื่องราวมาก
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้